เสียหญ้าติแม่พร
จ้าเสียหญ้า ถามว่าจักโมงแล้วสิไปเฮือนงานเพิ่นสิอาบน้ำ
เจ้าเสียหญ้าเจ้านั่งแบบนั้นเจ้าเบิ่งสภาพเจ้าแหน่เด้อ
โอ้โหนางงามๆแนวนี้ล่ะ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเจ้าแหน่
อันนี้กกเม็ดบักนาวแล้ววะนี่
ใส่
นี่ นี่ก็กกทูนล่านี่กินกับส้มตำ นี่กกบักนาวเบี้ยมัน ไปทำกับมะขี้หูดนะ
ให้มันต้นเท่านี้ก้อยก่อนถึงเอาไปทาบต้นมะขี้หูด
หญ้ามันขึ้นนะย่านงู ใบชะพูเอามาปลูกกับบ่งามบ่งามใบผักนางเลิศนี่ ตอนมันให้มันขึ้นงามงามแตกใบใหม่
ท่อ PVC สปริงเกอร์แม่พร กองไม้อยู่ข้างเถียงนาเนี่ย ตอนเพิ่นมาจากกรุงเทพปีแรกเพิ่นทุ่มทุนใส่สวน
ทุ่มแต่ว่าปลูกหญ้าปลูกไผ่ปลูกมะนาว มะนาวก็เหลือ แต่ต้นมันแบบใดล่ะ มะนาวโลละ8 บาทเมื่อวาน ตอนเฮาสิปลูกก็ว่าโล30 40
นี่ก็คือมะละกอเด้อครับเด้อ มะละกอต้นนี้คือมะละกอแก้วกลางดง มะละกอแก้วกลางดงแล้วก็ใช้ลงเบิงแผลมันนี่ครับ อันนี้มะละกอแก้วกลางดงเสียบยอดครับ เสียบยอดตอนนี้กำลังออกดอกครับ เมื่อวานนี่แม่พรกะ เอามะละกอเนี่ยแหละครับเก็บมะละกอเนี่ยแหละไปช่วยงานขาวดำจัดญาติ10 กว่าโลครับ เพราะว่าปลูกไว้แล้ว มันก็บ่ได้เอาไปขายครับ ขายก็ถูกก็เลยเอาไปช่วยงานเขา 10 กิโล 10 กว่าโลพุ่นล่ะครับ กำลังออกดอกออกหมากเต็มเลย ก็ช่วยเหลือเจือจูนไปหั่นล่ะครับ
จ้ามาเยี่ยมสวนแม่พรอีกแล้วบ่จ้า แม่พรเสียหญ้ากันเด้อ มันหนาวสีหนาวหนาวเหรอลมหนาวมาบ่ แล้วเลยมานั่งเล่น เสียหญ้าไปน้ำนั่งเล่นอยู่ป่านี่ล่ะ
บ่ไปตัดต้นนั้นต้นนั้นมาได้บ่มื้อนี้
ต้นนี้
ต้นดอกไม้
โอ้ปลูกใส่
หากระถางดินนั่นแหละใส่ แล้วก็หากระถางถุงพลาสติกแล้วใส่แล้วก็ไปปลูกหัวในบ้าน
โอ้ตัดไปปลูกเลยแหละ
เพาะไว้ซะก่อนจักเดือน
เอาไปพวงหอยพวงมาไล่ มันเปียกมันมึนว่ามันแดดสักก่อนจังสิเฮ็ด อดบ่ได้สีหนาวหนาวแล้วมาเบิ่งกันนะ ว่าได้จังไปอาบน้ำ ว่างได้สิเลิกงานเลยได้
ที่เลิกก็ไปตัดข้าวเดียวไป
เอามาเฮ็ดหยัง
ข้อยจะมาเพาะใส่ถุงไว้ดอก
นี่ผักคาดนี่ก็เป็นงามแท้
คุยกันมื้อนี้คุยดีๆเด้อ อย่าให้มีหมอมีพยาบาลมาปนเด้อ อันนี้เพิ่นว่าต้นผงชูรสพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปต้มเพิ่นไปกิน กับต้มกินกับป่นกับแจ่ว แต่มี หลายๆคนบอกเด้อครับเด้อบ่เชื่อก็ควรเชื่อไว้ ว่าอย่าไปห้ำตำมาหอกมังหุงมันมียางครับ มันมียางครับมันเป็นพิษอยู่เด้อครับยางมันนี่ สิกินก็ต้มให้สุกครับ ไปแม่พรเจ้าสิไปไสแหน่มื้อนี้
โอ้ยขอยสิเลิกงานแล้วขอยสิไปบ้านงานนะพ่อ
ต้นทับทิมเอามาปลูกแค่เป็นยา มันเป็นยาสมุนไพรพื้นบ้านเด้อครับเด้อ ต้นทับทิมนี่ครับ แม่พรเพิ่น เคย ใส่อยู่ครับ เพิ่นเฮ็ดแนวใดแหละแม่พรกินแบบใด
โอ้เอาไปต้มน้ำจ้า
ต้มน้ำกินแก้
ต้มน้ำกินแก้ท้องร่วง
โอ้ต้มน้ำมันกินแก้ท้องร่วงผสมใส่หยังแหน่
ก็ใส่ยางใส่แต่ใบทับทิมกับใบฝรั่งใบสีดาเพิ่นว่านะ
เออ ใส่แต่ใบทับทิมนี่แหละครับใบพิล่านี่ก็ใบสีดา
กินแก้วเดียวเท่านั้นละหยุดจึกเลยจ้าบ่ต้องไปซื้อ ยาอัน
ล้างหม้อดีๆครับล้างใบสีดาล้างใบพิล่าดีๆแล้วก็
ค่ะ
ต้มน้ำให้มันเดือดแล้วก็เอาจุ่มลงไปเลยครับ เจ้าหน่อยก็เอามากินเลยครับคือกินซ่งซ่ากินนะครับ แก้ท้องร่วงครับ ท้องร่วง บ่แม่นท้องร่วงหนักนะครับร่วงท้องร่วงขนาดเบา ถ้าหนักๆนี่ก็บ่ควรมากินสมุนไพรหรอกครับ ไปเลยครับ ไปโรงพยาบาลเลยครับ ว่ามาถึงเรื่องต้นทับทิมแล้วก็ขอขยายต่อไปอีกน้อยหนึ่งครับ สมัยก่อน เพิ่นชอบนิยมปลูกไว้ทุกบ้านทุกบ้านครับ เพราะว่าต้นทับทิมนี่มันเป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในรั้วบ้าน เกิดอาการ ท้องร่วง ก็ได้อาศัย ต้นทับทิมหรือต้นมะพิล่านี่แหละครับ มาต้มแก้ท้องร่วง เพราะว่าแต่ก่อนสมัยก่อนกับ เพิ่นสิบ่มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพคือทุกวันนี้ก็คืออาศัย ต้น ทับทิมหรือใบทับทิมนี่1 กำมือ แล้วก็ใบสีดา1 กำมือมาล้างดีๆแล้วก็มาต้มครับต้มเคี่ยว แล้วก็เอามากินครับ ลิ้นใส่ถ้วยแก้วหนึ่งถ้วยหนึ่งเนี่ยกินเข้าไปก็สิหายเป็นปิดถิ่มเลยครับ เป็นสมุนไพรในรั้วบ้านเด้อครับเด้อ อย่ามองข้ามครับ
ไปบ้านงานก็เด้อพ่อเวียงเอ้ยบ้านนี้ ไปหาหมู่หาพวกบ้านงานซะก่อน เมื่อกี้นี่เสียหญ้าอาบน้ำแล้วแล้ว แต่งตัวสิไปงานขาวดำเพื่อนพ่อเวียงบัดนี้ อายุ73 ปี เพิ่นเบิดอายุขัยแล้ว บัดนี้แม่พรสิไปงานขาวดำเพิ่นซะก่อน คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละจ้า ให้กดไลค์กดแชร์ให้พ่อเวียงแม่พรแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า แม่พรสิไปงานขาว